ดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีจ้า พามาชมวิวอีกรอบเด้อค่ะเด้อนี่ วิวสวยๆอีกรอบนะจ้า วิวแม่น้ำโขงค่ะเพื่อนๆ มานำกันหลายคนเด้อจ้าเด้อนูน มานำกันหลายคนเด้อจ้านี่ ทีมงานผู้นำทุ่งเขาหลวง ตำบลเมืองงามเมืองงามเมืองงาม ทีมงานบึงงามจ้า มางานขาวดำพ่อผู้ช่วยตายเด้อจ้าเด้อก็เลยได้มา ชมวิวแม่น้ำโขงฝั่งลาว นู่นสะพานไทยลาวสะพานไทยลาวอยู่นู่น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  นู่นสะพานไทยลาวเพื่อนๆสะพานไทยลาวเดี๋ยว นี่ขยายให้เพื่อนๆดูเลยซูมให้เพื่อนๆดู นู่นสะพานไทยลาวเด้อจ้าน่ะ
โอ้ยย่างเขาสะพานได้เยอะนั่นล่ะ
มาด้วยกันหลายคน ทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งผู้ช่วยทั้งกำนันนะจ๊ะมานำกันหมดเลยนี่ มาด้วยกันหลายคน นี่แหละจ้ะก็เลยอยากให้เพื่อนๆมาชมนี่ ก็เลยได้บรรยากาศค่ะ นี่กับท่านกำนันเด้อค่ะเด้อกำนัน อดีตกำนัน อันนี้ก็ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยมาด้วยกันเยอะแยะเลย มาหมดอัน ทีมผู้นำชุมชนตำบลเมืองงามจ้า สวยไม่สวย อันนั้นเป็นเกาะกลางหรือว่าน้ำนั่นแหม่ที่ว่ามันเป็นเกาะเกาะอยู่นั่นแหม่นั่นแหม่ แปลว่าน้ำมันขืนมันบ่าย
ไหน
นั่นนั่นน่ะ
เออมันก็สิเป็นคือตาดคือหยังเฮานี่ล่ะนั่งตั้ม มันสิไหลลัดเข้าไปนี่บ่บ่แม่นนะบ่มันสิเป็นแง่ไปซื่อดอก
มันสิแงะไปคือน้ำซี่เฮาเขาสงค้อนเขาอีหยังไปสิแม่นบ่
เออแง่เฮาเออเนี่ยซั่นมันบ่ได้ไหลลัดดอก
มันก็สิคือบ้านเฮานี่แหละเนาะ
คือที่ความซี่ปีนั้น วิชาบันดาล
พวกเรามาจากร้อยเอ็ดเด้อค่ะเด้อมาจากร้อยเอ็ดมาถึงนครพนมขามสองจังหวัดบ่เพิ่นว่า แม่นว่าขามสองจังหวัดว่า
สองจังหวัดสองจังหวัด
เออสองจังหวัดนี่แหละมาฮอดนครพนม นี่แหละจ้า ก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้ชมนะคะเด้อมันบ่ได้ ไปหม่องที่สวยงามกะมานี่แหละค่ะริมฝั่งโขงกับนครพนม เมืองนี้มีเพิ่นมาแตะไกลเพิ่นใดก็มาหาออกกำลังกายบ้านเพิ่นมาจังหวัดเพิ่นเด้นี่ อยู่บ้านบ่มีบ่ใหญ่
บ่เคยได้เวลาดี
<laughs> บ่เคยเล่นแมันว่าคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ